เฮ้ยวันนี้มีอะไรวะเนี่ย หิวข้าวแล้วนะ
วันนี้ที่เด็ดวันนี้มีกะหรี่พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะ
กะหรี่
แต่มึงก็พูดไปเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวอีกมึงก็รู้อยู่
เดี๋ยวคิดอะไรพี่คิดอะไร
ไอ้สัตว์นี่มันกะหรี่ไหนนี่กะหรี่สระบุรีปะเนี่ย
นู่น นู่นดูนู่น
อ๋อไอ้เหี้ยเขายังชั่วตกใจใจหายวืบเลยกู
โอ้ โหอะไรของพี่อ่ะนี่
อยู่ดี มาบอกกะลงกะหรี่อ๋อ กุ้งกะหรี่ ไอ้เหี้ยใจหายวืบเลยเมื่อกี้กู เหี้ยอยู่ดีมาบอกกะหรี่กะหรี่กู
พี่ก็พูดไป
ไม่ได้ด้วย กะหรี่จริงอ่ะ
อ่ะกะหรี่ว่าผมบอกว่ากะหรี่ พี่คิดไปถึงไหน
ใครจะไปรู้ไอ้เหี้ยมึงพูดแบบนี้กูก็ต้องคิดก่อนเนี่ย เฮ้ยแต่แม่งอร่อยว่ะ
อ่ะได้อ่ะ
ได้
ฮัลโหลครับพี่
ดูข้าวก่อนนี่หน่อย
เจ้าของทีมาเจ้าของทีมา180,000
ไปดิ แม่งแบบข้นๆเลย กูคิดไปนู่นเลยสระบุรีเลยเหี้ยกะหรี่ปั๊บเลย
อ๋อ
ไม่ถึงไอ้เหี้ยไม่ถึง
ก็บอกว่ามันไม่น่าถึงบอกว่าราคาขายน่าจะอยู่ที่แสนแต่
แบบนี้เหี้ย มา
ราคาขายอ่ะแต่ราคานักเล่นซื้อมันคงไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนมึงคุยกับเขาที่นะ
ลองส่งรูปมาผมบอกเดี๋ยวผม
กูกินข้าวอยู่เขาคุยอะไรไปแสนแสนอยู่ข้างหลังกูวะ ไม่เหรอ มันก็คุยอะไรไปแสนแสนตรงนั้นอ่ะเหงาแล้ว
ธุรกิจธุรกิจ
กูจะกินทำแต่ละร้าน
ได้ครับได้ครับพี่
มาต้องวางเลยนะได้ยินเสียงอะไรเป็นล้านแสนเนี่ย
พี่ก็ลืม โอเคแค่
น่าอร่อยปะ
ไง
ดีของดี
กะหรี่ที่นี่เขาเด็ดนะพี่ ผัดผงกะหรี่ที่นี่เขาเด็ด
ใจไม่ดีเลย เหงื่อแตกก็จะหายวูบไปบอกกะหรี่ เรื่องพวกนี้พี่ไม่ยุ่งอยู่แล้วก็รู้ พวกนี้พี่ไม่เอาเลยคือพี่ เข้าวัดทำบุญสวดมนต์อย่างเดียวพี่อ่ะ
ให้บ้านไฟไหม้
เขาอะไรกูเฝ้าอยู่ ไง อยู่ดีให้บ้านกูไฟไหม้ไม่เป็นไรก็ตายหมดบ้านเพราะกูไม่ได้อยู่คนเดียวแล้ว ถ้าเขาอยู่ นี่ดูนะ ใครก็สั่งก็สอนกะหรี่หมูกรอบ กูไม่เคยพบเคยเจอ ที่บ้านทำหมูกรอบขายหรืออะไรเนี่ย อากุลเซ่ เที่ยไม่รู้
บอกแล้วอย่าเสพเยอะโซเชียล
เขาฝากถึง FC ทุกท่านนะ จะคอมเมนต์อะไรมาก็คิดดีๆหน่อยใจผมลำบากปากมากอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนที่ดูเนี่ยนะ มันจะประมาณแบบว่า ทรมานจิตใจตอนกลางคืนที่แบบเปิดดูตอนกินข้าวตอนที่แบบกำลังจะนอนอะไรอย่างเงี้ยถ้าดูแต่ภาพอะไรอย่างเงี้ย อาคุราเซ่ ใครที่จะส่งพระมาขายก็เหมือนเดิมเช่นเคย นะครับ ID Line KIVINAI 888เชิญได้เลย จบให้ทุกระบบ ซื้อจนคุณร้องขอชีวิตว่าพอได้แล้ว สายตี้ขอตัวไปเท่านี้สวัสดีครับ
ฝากไว้ในช่องฟิต